เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกลับมาอยู่กับช่อง Romdang Channel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อาจจะแปลกตานิดนึงนะฮะเพราะว่าเราอยู่กับเกมแก้ไขรถติด Simulation นั่นเองนะครับหรือว่า City Skyline นะฮะโดยเกมนี้ทุกคนอาจจะเคยเล่นแล้วก็รู้จักกันดีนะครับเพราะว่าเกมมันออกมานานแล้วเนาะแต่วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนี้กัน ถือว่าเป็นซีรีส์ใหม่เลยแล้วกันนะครับฉลองผู้ติดตามครบ 300 sub นั่นเองนะฮะและอีกไม่นานนะครับก็จะมี City Skyline ภาค 2 มาแล้วนะครับผมส่วนใครที่รอ Day 1นะฮะก็สามารถรอกันได้เลยนะครับเหมือนเดิมเลยฮะใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปสู่ 400 sub กันต่อไปนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะฮะและตามธรรมเนียมของช่องเรานะครับผมจะไม่ลืมสอดแทรกสาระสำคัญของเกมมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็สามารถที่จะเล่นไปพร้อมกันได้เลยนะฮะในส่วนของวันนี้นะครับเราจะมาสร้างเมืองกันนั่นเองโดยขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราเริ่มเกมมาเราก็ต้องทำการเชื่อมต่อถนนใหญ่นะครับแบบนี้ เพื่อให้มันปลดล็อก achievement ต่อไปนะครับแล้วเราก็ทำการลบทิ้งได้เลยแบบนี้ นะครับโอเคฮะเมื่อเราทำการเชื่อมต่อถนนแล้วนะครับมันก็จะปลดล็อก UI ต่างๆได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับในการเล่นเกมนี้นะฮะผมจะขอแนะนำในเรื่องของการวางแผนนั่นเองนะครับซึ่งก่อนจะสร้างเมืองนะครับเราต้องไปดูในส่วนของทิศทางลมนั่นเองนะครับโดยกดไปที่ตัว i ซ้ายบนตรงนี้นะฮะแล้วกดไปที่ความเร็วลมนั่นเองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ผิดเกมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ที่พูดไปนะฮะมันเป็นระบบเกมของ SimCity นะครับน่าจะอย่างนั้นมากกว่านะครับ <laughs> จำสลับกันเฉยๆนะฮะโอเคเอาใหม่แล้วกันนะครับอันดับแรกนะครับในการสร้างเมืองนะฮะเราต้องมาดูในส่วนของทิศทางการไหลของน้ำนะครับผมว่าแบบนี้นะครับ location นี้มีทิศทางการไหลของน้ำไปทางไหนนะครับเรากดไปที่ตัว i ซ้ายบนนะฮะแล้วเข้าไปที่ปริมาณการใช้น้ำนะครับผม มันจะเป็นหน้าต่างเอ็กซเรย์ขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่าทิศทางของน้ำนะครับมาจากขวาแล้วก็ไปซ้ายนั่นเองในส่วนนี้นะครับเราจะใช้เป็น location ในการวางเครื่องสูบน้ำนะครับผมแล้วก็วางท่อน้ำทิ้งนะฮะในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับผมแน่นอนฮะเมื่อเราวางท่อน้ำทิ้งลงแม่น้ำนะครับผลที่ตามมาคือมันจะทำให้น้ำเสียใช่ไหมฮะอันนี้ก็ต้องยอมรับในส่วนของผลเสียนี้ไปก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะมาแก้ไขกันในอนาคตแล้วกันนะฮะต่อมานะครับผมเราจะมาสร้างถนนกันนะครับอันดับแรกนะฮะเราจะมาวางถนนในส่วนของไฮเวย์แล้วกันนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเชื่อมถนนตรงนี้นะครับให้มันไปต่อกับตรงนี้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะวางในส่วนของถนนขนาดใหญ่นะครับผมเป็นแบบ one way นะครับก็คือให้สัญจรทางเดียวนั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะครับโดยถนนสายหลักของเราจะทำเป็นรูปแบบ one way นะครับหรือการสัญจรทางเดียวนะครับผมแต่จะทำแค่ตรงนี้ก่อนเพื่อให้ไปเชื่อมกับถนนนอกเมืองนั่นเองนะฮะเพื่อให้เกิดการสัญจรเข้ามาในพื้นที่ของเราก่อนนะครับผมโอเคแล้วต่อมานะครับเราจะมาวางแผนการสร้างบ้านเรือนกันนะครับในเมื่อตรงนี้นะครับเป็นต้นน้ำซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้น้ำส่วนนี้นะครับเข้ามาเป็นน้ำประปาให้กับบ้านเรือนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องสร้างโซนที่พักนะครับไว้ทางประมาณนี้ละกันนะครับเราจะใช้ถนน2เลนวันเวย์นะครับเป็นทางแยกเข้ามาจากไฮเวย์นะครับผมแบบนี้เลยแยกเข้ามาก่อนนะครับ เราจะสร้างอ้อมอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือโซนบ้านเรือนนะครับโซนแรกเลยเดี๋ยวต่อมาเราจะมาสร้างถนนต่อนะครับ โอเคครับเมื่อกี้เกมมันบั๊กนะครับผมเพราะว่าผมวางถนนไปแล้วมันไม่เกิดพื้นที่ไม้สร้างเมืองอะไรพวกนี้เลยผมก็เลยไป reset มาใหม่นะครับแล้วตอนนี้ก็ได้ทำการวางแผนที่พักอาศัยตรงนี้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนแออัดโซนหนึ่งละกันนะครับเอาไว้เป็นแบบว่าโซนที่พักเริ่มต้นละกันสำหรับเมืองนี้นะครับเดี๋ยวเราวางแผนบ้านรอเลยละกันนะครับคือเราจะวางเฉพาะเอาไว้ติดแค่ถนนเล็กก็พอแบบนี้ นะครับโดยแปลนที่พักอาศัยแปลนแรกนะครับผมเราจะออกแบบให้ชุมชนนี้นะครับเป็นชุมชนชนชั้นแรงงานนะครับผมจะสังเกตได้ว่าผมนั้นได้ทาสีเขียวนะครับให้อยู่ติดกับเฉพาะถนนดินนะครับผมเพื่อให้เกิดสิ่งปลูกสร้างระดับต่ำขึ้นมานะครับผมทำให้โซนนี้นะฮะจะมีเฉพาะชนชั้นแรงงานนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้กับอุตสาหกรรมระดับเริ่มต้นนะครับและต่อไปนะครับเมื่อเราวางแปลนบ้านเสร็จแล้วนะครับเราจะมาสร้างในส่วนของสถานีสูบน้ำนะครับอย่างที่เคยกล่าวไว้ต้นคลิปนะครับว่าต้นน้ำนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับผมจึงได้สร้างพื้นที่อาศัยนะครับไว้ตรงนี้นะครับทำให้เราสามารถสูบน้ำตรงนี้มาได้นะครับผมแล้วก็เราจะได้ประหยัดค่าวางท่อด้วยนะครับผมเพราะว่ามันวางท่อใกล้ๆเองนะครับเอาไว้ตรงนี้เลยละกันนะฮะครับจากนั้นนะครับเราทำการเชื่อมต่อท่อเพื่อเข้าไปสู่หมู่บ้านได้เลยนะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอคนงานมาเชื่อมต่อท่อให้แล้วกันนะครับเมื่อเราวางเครื่องสูบน้ำแล้วนะครับเราอย่าลืมนะครับผมวางในส่วนของสถานีทิ้งน้ำเสียด้วยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมจะนำไปวางตรงนู้นเลยนะครับก็คือปลายสายน้ำเลยนะฮะแบบนี้ ปั๊บตรงนี้เนี่ยอาจจะยอมเสียในส่วนของ ความยาวในการวางท่อสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจำเป็นมากนะครับในการที่จะให้ผู้คนเนี่ยห่างไกลจากน้ำเสียให้ได้มากที่สุดนะครับผมเราก็ต่อท่อเข้าเมืองไปเลยฮะเดี๋ยวผมต่อท่อเลียบแม่น้ำไปอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องโดนพื้นที่ในเมืองเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอคนงานสร้างเสร็จก่อนนะฮะเราจะได้เห็นแปลนท่อเนาะต่อไปนะครับเราจะมาวางแผนในส่วนของโซนอุตสาหกรรมกันนะฮะเพราะว่าเวลาเริ่มต้นเนี่ยเราจำเป็นนะครับที่จะต้องมีในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับในช่วงต้นเกมนะครับเกมมันจะปลดล็อกกังหันลมกับโรงไฟฟ้าถ่านหินมานะครับมันจะเป็น2สิ่งที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับซึ่งช่วงเริ่มเกมนะครับผมแนะนำให้เราเนี่ยสร้างในส่วนของโรงไฟฟ้าถ่านหินไปเลยละกันซึ่งเราจะแยกมาตรงโซนข้างบนเลยนะครับเพื่อให้มันห่างไกลจากโซนที่พักอาศัยมากที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันจะมีในส่วนของระบบมลพิษด้วยนะฮะเดี๋ยวผมขอตัวไปวางแผนสักนิดนึงละกันนะครับโอเคฮะแล้วนี่ก็เป็นโซนอุตสาหกรรมของเรานะครับผมซึ่งผมได้สร้างแยกออกมาค่อนข้างที่จะห่างไกลจากชุมชนเลยนะครับเพราะว่าโซนอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีในเรื่องของมลพิษด้วยนะครับในส่วนระบบมลพิษนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีละกันผมจึงต้องสร้างห่างไกลออกมานะฮะแต่มันจะแลกมากับค่าใช้จ่ายในการสร้างถนนที่มหาศาลเลย นะครับในช่วงต้นเกมนะฮะบวกกับค่าสร้างโรงไฟฟ้าอีกนะครับผมบางคนเนี่ยบริหารตังค์ไม่ดีนะครับถึงกับล้มละลายได้เลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมหากใครนะครับที่เงินติดลบนะครับผมและไม่สามารถที่จะสร้างอะไรต่อได้เลยนะครับรอไปสักพักนะครับมันจะแจกเงินกู้ชีพมาให้นะครับแบบนี้เลยนะฮะทีนี้เนี่ยเราก็มีเงินในการบริหารต่อได้แล้วนะครับเมื่อเราทำการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการต่อเสาไฟฟ้านะครับจากโรงไฟฟ้าของเราตรงนี้นะครับไปยังพื้นที่ชุมชนต่างๆนะครับหรือว่าสิ่งปลูกสร้างทุกอย่างเลยนะครับผมเพื่อให้สิ่งปลูกสร้างนั้นมีไฟฟ้าใช้นั่นเองนะครับวิธีการนะครับก็คือกดไปที่ระบบไฟฟ้าตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่เสาไฟฟ้าแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการโยงนะครับจากพื้นที่โรงไฟฟ้าตรงนี้นะครับเข้าไปสู่ตัวเมืองแบบนี้เลย นะฮะรวมไปถึงท่อน้ำด้วยนะครับผมทุกอย่างนี้ต้องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับโดยวิธีการวางเสาไฟฟ้านะครับมันจะคล้ายๆกับการวางท่อเลยนะครับก็คือลากต่อกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะแล้วแต่ว่าทุกคนจะทำยังไงก็ตามสะดวกเลยละกันนะครับในการลากเสาไฟฟ้าอันนี้ก็จะเป็นโครงข่ายท่อน้ำนะครับที่เราทำการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งเราควรต่อท่อนะครับให้มันครอบคลุมพื้นที่สิ่งก่อสร้างทุกอย่างเหมือนระบบไฟฟ้านะครับซึ่งวิธีดูนะครับว่าไฟฟ้าของเราเนี่ยมันครอบคลุมแล้วหรือยังนะครับให้ดูที่พื้นที่ตรงนี้นะครับว่ามันเป็นสีฟ้าครอบคลุมแล้วหรือยังถ้ามันเป็นสีฟ้าแล้วนะครับแสดงว่าสถานะอาคารตรงนี้นะครับมันจะบอกว่ามีไฟฟ้าอยู่นั่นเองนะครับประมาณนี้ก็ไม่ยากนะฮะในการดูแล้วก็ระวังให้ดีนะครับในเรื่องของปริมาณการใช้ไฟฟ้านะครับถ้าเรายิ่งสร้างสิ่งปลูกสร้างมากเท่าไหร่นะครับมันจะกินปริมาณการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นเท่านั้นนะครับผมระวังว่าอย่าให้มันเกินในส่วนของปริมาณการผลิตนะครับผมถ้าเกิดมันเกินแล้วเราก็ค่อยสร้างกังหันลมเพิ่มเติมก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะสร้างอะไรเพิ่มนะครับในส่วนของการผลิตไฟฟ้านะฮะและสุดท้ายนะครับสำคัญเลยนะครับในการสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับจำเป็นต้องมีไฟฟ้ากับน้ำเสมอนะครับให้มันครอบคลุมกับสิ่งปลูกสร้างนั้นๆนะครับเพื่อที่จะให้สิ่งปลูกสร้างนั้นมีคนอาศัยอยู่ต่อไปนั่นเองนะครับถ้าหากว่าสิ่งปลูกสร้างนั้นนะครับขาดในเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็น้ำนานจนเกินไปนะครับมันก็จะร้างนั่นเองนะครับหรือว่าไม่มีคนอยู่นั่นเองประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการควบคุมปริมาณการใช้น้ำนะครับมันก็จะคล้ายคลึงกับปริมาณการใช้ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแต่เรื่องของน้ำเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับเพราะว่ามันสูบน้ำจากบ่อน้ำธรรมชาตินะครับซึ่งปริมาณการผลิตน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเห็นไหมว่ามันผลิตได้ประมาณ 180,000 เลยนะครับต่อการใช้แค่ 16,000 เองนะครับจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างเหลือเฟือนะครับแต่ข้อควรระวังนะครับในการต่อท่อประปานะครับระวังไว้ว่าในการต่อท่อนะครับอย่าให้ท่อน้ำชุมชนนะครับไปเชื่อมต่อกับท่อน้ำของอุตสาหกรรมนะครับมันจะทำให้เกิดในเรื่องของน้ำเสียนะครับและจะทำให้ผู้คนนะครับล้มป่วยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับในการขยายเมือง นะฮะถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ควรที่จะแยกท่อไว้เลยนะครับว่าอันไหนเป็นท่อน้ำชุมชนนะครับแล้วก็อันไหนเป็นท่อน้ำของอุตสาหกรรมนะครับประมาณนี้ละกันสุดท้ายนะครับอย่าลืมต่อท่อน้ำทิ้งด้วยละกันนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะประชากรเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น500คนแล้วนะครับซึ่งก็ได้ปลดล็อก achievement แรกนะฮะก็คือ Little Hamlet นั่นเองนะครับก็คือประชากรขั้นต่ำจำนวน 460 คนนะครับผมมันก็จะปลดล็อกในส่วนของการจัดการภาษีนะครับการกู้เงินต่างๆนะครับผมรวมไปถึงบริการใหม่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงขยะนะครับโรงพยาบาลนะครับผมรวมไปถึงโรงเรียนด้วยนะฮะตอนนี้เมืองของเรานะครับต้องการในเรื่องของประชากรเพิ่มขึ้นนะฮะเดี๋ยว part หน้าละกันนะครับว่าเราจะมาสร้างในส่วนของประชากรตรงไหนดีนะครับเดี๋ยวไว้เรามาวางแผนกันต่อละกันนะครับโอเคฮะสำหรับ part นี้เรามาประเดิมซีรีส์ใหม่นะครับในส่วนของ Cities Skyline ฉลองครบยอดผู้ติดตามนะครับจำนวน 300 คนนั่นเองนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามากด Subscribe ช่องเรานะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเกม Cities Skyline นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปสู่ 400 sub กันต่อไปนะครับและสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ